การสืบสานพระพุทธศาสนาในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนีสด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน เจ็ด แห่งปีที่ สิบสาม ได้สร้างความปลื้มใจให้กับผู้มีบุญที่ได้มาร่วมกันสร้างบุญ ในพิธีทอดผ้าป่าทำนุบำรุงวัด ณ วัดศรีเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมา โดยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรของท่านประธาน และไทยธรรมของท่านเจ้าภาพ รวมถึงต้นผ้าป่าไปยังศาลาปฏิบัติธรรม ศูนย์กลางพิธีจัดงานบุญ โดยมีกัลยาณมิตรสุภาพรยิมเป็นประธานผ้าป่า และได้รับความเมตตาจากพระครูสาครสิริวัฒน์ โสภโน เจ้าคณะตำบลบ้านเกาะ เจ้าอาวาสวัดศรีเมืองเป็นประธานสงฆ์ กัลยาณมิตรวีรศักดิ์ผดุงตันตระกูล ประธานฆราวาสได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งได้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง ก่อนที่คณะสงฆ์พร้อมด้วยสาธุชนจะได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อทำใจให้สงบนิ่ง นึกถึงบุญ นึกถึงความดีที่ได้สร้างมา จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าทำนุบำรุงวัด โดยมีกัลยาณมิตรสุภาพรยิม ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งน้อมถวายผ้าป่าแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนท่านประธานสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ตามด้วยผู้มีบุญได้ร่วมกันถวายผ้าไตร แด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ก่อนที่ท่านเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายไทยธรรมเป็นภาษาบาลีและไทย พิธีกล่าวคำถวายปานะ พิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ ในโอกาสนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ส่วนคณะศรัทธาสาธุชน คุณครู และนักเรียนจากโรงเรียนวัดศรีเมือง ได้ร่วมกันถวายต้นผ้าป่าแด่ท่านประธานสงฆ์ ซึ่งปัจจัยที่หามาได้ยากในปัจจุบัน ศรัทธาสาธุชนได้รวบรวมกันมาถวายให้กับวัด เพื่อนำมาใช้ในงานพระพุทธศาสนาต่อไป สำหรับวัดศรีเมืองเดิมเป็นวัดร้าง มีเพียงลูกนิมิตแปดลูกเท่านั้น เป็นหลักฐานว่าเป็นวัด เดิมชื่อว่าวัดใหม่ยายเมือง และวัดนี้ได้พัฒนาสร้างขึ้นใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พัฒนามาได้ประมาณ สอง ปีกว่า เจ้าอาวาสวัดใหม่ยายเมืองได้มรณภาพ ต่อมาพระครูสิริสาครวัดซึ่งเป็นลูกศิษย์ โดยทำหน้าที่พัฒนาวัดแทน ขอเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าวัดศรีเมือง มากระทั่งจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราได้ริเริ่มโครงการ ธรรมยาตรา ที่ เป็นการสั่งสมเป็นการเผยแผ่ วัฒนธรรมประเพณีอันดี งามของเราชาวพุทธ ให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลก ได้รับรู้รับทราบ ในโครงการเหล่านี้ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์ ส่งเสริมพระพุทธศาสนา และได้มีส่วนร่วม ทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถานวัดต่างๆ และปีนี้ก็ขออนุโมทนา สาธุการ ต่อท่านทั้งหลาย ที่ได้มีส่วนร่วม สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของเราชาวพุทธ และให้รักษาโครงการ ที่เป็นประโยชน์ ต่อพระพุทธศาสนา ไว้ให้คงมั่นถาวร ดังที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราได้ ประพฤติเป็นแบบอย่างได้ทำโครงการไว้เป็นต้นบุญต้นแบบ ให้เราท่านทั้งหลาย ได้ยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติให้โครงการเหล่านี้ รักษาไว้ ให้ลูกหลานเยาวชนได้รู้ได้เห็นได้รับทราบเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุการต่อ ทุกท่านที่ร่วมแรงร่วมกายร่วมใจ เสียสละ พร้อมด้วยหมู่คณะ ที่ได้ทำในครั้งนี้
นะคะมาจากประเทศฮ่องกงค่ะ ก็ตั้งใจมารับบุญใหญ่นี่โดยตรงเลยนะคะเกี่ยวกับการเดินธรรมยาตราโดยเฉพาะนะคะ เพราะหนึ่งปีมีครั้งเดียว แล้วก็บินตรงมาเลย แล้วก็จองมาเป็นประธานทอดผ้าป่าโดยตรงเลยค่ะ อ่าก็รู้ว่าเป็นบุญใหญ่ แล้วก็ปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่ง ก็เลยอยากได้มาเป็นประธานทอดผ้าป่าค่ะ เพื่อที่จะกลับไปเนี่ยจะได้มีกำลังใจที่จะได้ไปทำหน้าที่ทำงานเพื่อที่จะได้หาเงินมาบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะคะที่ได้มีโครงการดีๆอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ลูกๆที่อยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ได้มาร่วมทำบุญใหญ่เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาบำรุงวัดนะคะ ให้อยู่ต่อไปแล้วก็ให้ลูกๆเนี่ยได้ทำบุญใหญ่กันทุกๆปีเลยค่ะ มีความสุขมากเลยที่ได้มีโครงการนี้เกิดขึ้น
ก็กิจกรรมวันนี้ถือเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เยาวชนหรือว่าเด็กๆของเราเนี่ยค่ะ ส่งเสริมในการรักษาศีลค่ะ อยู่ในพระพุทธศาสนา เด็กๆเนี่ยมีส่วนร่วมในการเป็นหนึ่งในการทนุบำรุงศาสนา และก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือเมื่อเด็กๆมาถึงเนี่ยค่ะ เด็กๆก็จะเห็นตัวอย่างที่ดีของการเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าค่ะ ในการเป็นชาวพุทธค่ะที่ดีค่ะ ก็กิจกรรมในวันนี้ก็ถือว่ามีส่วนช่วยที่ทำให้เด็กๆเนี่ย รู้จักการเป็นเยาวชนที่รู้จักหน้าที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็เด็กๆรู้สึกว่าจะมีสมาธิในการทำกิจกรรมวันนี้ค่ะ ได้นั่งสมาธิสวดมนต์ก็ถือเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เด็กๆทำร่วมกับวัด และก็ชุมชนถือเป็นประเพณีของชุมชนอีกอย่างหนึ่งที่น่าส่งเสริมค่ะ
สำหรับโครงการธรรมยาตราปีที่ สิบสาม ของวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังต่อไปนี้ค่ะ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที คณะสงฆ์ร่วมกับพุทธบุตรธรรมยาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รูป และศรัทธาสาธุชนร่วมกันประกอบพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ณ วัดสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี สถานที่เกิดในเพศสมณะของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ในโอกาสนี้จึงขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่กับกิจกรรมธรรมยาตรา ในวันเวลาและสถานที่ดังกล่าว สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ